ความหมายที่3อริยสัจแปลว่าเป็นสัจจะที่รู้แล้วทำให้สำเร็จเป็นพระอริยะ เพราะพระอริยะในที่นี้หมายถึงพระโสดาบันเป็นต้นไป หมายความว่าคนจะเป็นพระอริยะได้จะเปลี่ยนจากปุถุชนกิเลสเยอะนี่นะพวกกิเลสเยอะหนาแน่นปุถุชนเนี่ยปุถุแปลว่าหนาแน่นเยอะ ชนะแปลว่าเกิดผู้ที่ยังกิเลสจำนวนมากให้เกิดยังกรรมจำนวนมากให้เกิดยัง เวียนว่ายตายเกิดภพชาติไม่มีที่สุดเนี่ยพวกปุถุชน ส่วน ถ้าจะสำเร็จเป็นพระอริยะนี่ต้องรู้อริยสัจสี่นะ มีองค์ความรู้เดียวเท่านั้นที่จะทำให้เป็นพระอริยเจ้านะครับรู้เรื่องอื่น ไม่เป็นพระอริยเจ้า จะรู้เยอะขนาดไหนก็ได้นะบางคนเขารู้โน่นรู้นี่รู้นั่นมากมายได้อภิญญาเยอะแยะแต่ว่า ไม่เป็นพระอริยะนะครับถ้าจะเป็นพระอริยะต้องผ่านการรู้อริยสัจสี่ต้องรู้จากทุกข์นั่นเองนะฉะนั้นเวลาเราปฏิบัติธรรมหรือสอนโยคีเนี่ยต้องบอกเขาเรื่องนี้เพราะว่าเวลาปฏิบัติทางจิตเนี่ยพวกเรื่องสมาธิมันมีอะไรแปลกๆให้เรียนรู้เยอะไปหมด นะมีประสบการณ์นู่นนี่นั่นคนก็จะตื่นเต้นกันอะไรพวกนี้นะเราต้องบอกว่าเห็นแบบนั้นมันไม่ได้บรรลุธรรมต้องเห็นทุกข์ แต่ทุกข์มันมีอยู่แล้วไม่ใช่ไปเห็นของประหลาด เห็นเนี่ยเกิดแก่ตายพลัดพรากไม่ได้ดังปรารถนานี่เป็นสัจธรรมโดนด่านินทานี่เป็นสัจจะเป็นความจริงอะไรพวกนี้นะเนี่ยต้องแต่คนเนี่ยไม่ชอบรู้อันนี้นะเขาจะชอบแปลกๆมากกว่า